กินกาว่าเมดพอเห็นซองกาว่าเมดแค่นั้นแหละเอาเปลี่ยนหน้า <laughs> โอเค ถ่ายแล้ว ท็อปปิ้งด้วยอะไร
กาบ้ามือ
เอาจิ้มขึ้นมาให้ดูหน่อย มันหอมมันบะมันเข้ากันเลยนะ ท็อปปิ้งกาบาเมดนะทุกคน ปลาตั้งโกท็อปปิ้งปลากาบาเมดแล้วก็จุ่มจุ่ม เอากิน
หากกินน้ำจุ่มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
กินแล้วเป็นยังไง
มีความสุข อารมณ์ดีอะ ทำไม
ถ่ายนะ
วันนี้นะคะน้องโบต้าจะมาบอก วิธีนะคะกินกาบะเมดยังไงให้อร่อยนะคะก็คือกาบะเมดเนี่ยสามารถใส่ได้อาหารทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเนี่ยก็คือแบบแบบพวกโอวัลตินกาแฟชาเขียวชาเย็นนะคะก็ใส่ได้หมดเลยนะคะหรือไม่จะเป็นพวกอาหารนะคะก็มีก๋วยเตี๋ยวโจ๊ก ข้าวต้มไข่เจียวแกงส้มแกงเลียงแกงอ่อมเกาเหลาและอื่นๆนะคะก็ใส่ได้เลยนะคะทุกคนมาเรามากินกันเลยค่ะ เจ้มจนมาก
เรื่องว่า
วันนี้น้องโบต้าจะมาแชร์เรื่องว่า ก็คือ ไอ้ก่อนๆใช่ไหมคะที่น้องโบต้าไม่ได้กินนี่ กาบาเมดก็คือเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมเรียนคณิตอะไรพวกนี้คือแบบ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรก็คือสมองเบลอไปเลยแต่พวกมากินอาทิตย์นี้แล้วแบบโอเคปิ๊งขึ้นมาเลยคือแบบภาษาอังกฤษโอเคโอเคฉันอ่านออกฉัน speak
เอถึงแซดรู้
ฉัน speak ได้โอเค A ถึง Z เพิ่งมารู้ตอนป สาม
<laughs>
Oops คณิตศาสตร์ก็พอไปไปมาๆนะคะทุกคนก็คือนี่นะคะกาบาเมดของดีต้องลองลองแล้วรู้เข้าใจได้ประโยชน์ตอนนี้น้องโบต้าไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
พี่เซนสุดฤทธิ์
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ